เอาเป็นว่าถ้าพูดถึงในละแวกสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันมีอยู่ย่านเดียว
ค่ะ
ก็คือกรุ๊ป
กรุ๊ปนั่นแหละที่คุณดนัยบอกนั่นแหละ
แต่ร้านไหนล่ะ
เพราะมันมีหลายร้าน
ร้านไหนล่ะ
ค่ะ
ตำรวจสน.ปทุมวันเจ้าของท้องที่นั่งไม่ติดสิครับ
ใครจะนั่งติดละเจอแบบนี้นะคะแฉกลางสภาขนาดนี้นะคะ
สน.ปทุมวันก็ลุยตืดๆโฟกัสไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ก่อนเลย คือจริงๆมันก็รู้กันอยู่โซนกรุ๊ปของเซ็นทรัลเวิลด์น่ะมันเป็นดงตืดๆร้านกึ่งผับ
ตำรวจในสน.ในพื้นที่รู้อยู่แล้วล่ะ
ทันทีที่ศิระเอามาแฉ แม้กักแม่บังชื่อร้าน
ตำรวจต้องรู้
แม้กักแม่บังชื่อสถานที่ตำรวจก็รู้ตำรวจก็มุ่งหน้าไปที่โซนกรุ๊ปของเซ็นทรัลเวิลด์เลย
เผลอๆตำรวจรู้ด้วยว่าร้านไหนเพราะเห็น
ขณะที่ตำรวจ สนธิกำลังเตรียมที่จะเข้าไปลุยโซนกรุ๊ปนะครับ
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งทีมงานของเจาะลึกทั่วไทย
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งทีมงานของเจาะลึกทั่วไทยใช้เวลาเมื่อวานทั้งวันในการ
ส่งทีม
ช่วย ทำการบ้านให้กับทางตำรวจช่วยแกะรอย
ทำหน้าที่อย่างเต็มที่
แกะไปแกะมา ทีมงานของเราไปเจอ เขาเรียกว่า Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น Facebook ค่ะ
แกะไปแกะมาไปเจอ Facebook ของร้านกึ่งผับร้านหนึ่งที่อยู่ในโซน Grove Central World
ค่ะ
เอาขึ้นจอเลยนะ
เอาขึ้นจอเลยเขาโพสต์ของเขาร้านเขาร้านบางชื่อร้านสักนิดหนึ่ง
ขอบังชื่อ แหมไม่น่าเกลี้ยงขนาดนี้นะ มันบังเยอะไปหน่อยมะที่จริง
จริงๆข้อความก็ได้เนาะ
ที่จริงเอาปากกาสีดำขีดผมว่ามันให้ feeling
อ๋อขอเห็นต้นสือหน่อย
ขอบพระคุณครับรู้ใจจัง โอเคเอางี้
เขามี2 step ให้คุณดนัยเลือกไง
<laughs> ตามไม่ทัน
เหมือนเทคโนโลยีไงอยากได้แบบไหนเดี๋ยวมาให้เลยจัดให้เลย
เอากันอย่างนี้ส่องไปส่องมาไปเจอ Facebook ของร้านกึ่งผับอยู่ร้านหนึ่ง
ค่ะในย่านนั้นแหละ
ย่านนั้นนั่นแหละ
ย่านนั้นแหละ
โซนกรุ๊ปนั่นแหละ ขอบังชื่อร้าน
เดี๋ยวจะไปส่องบ้างละ
เว้นไว้ให้เห็นเฉพาะ 13 พฤศจิกายน 2564
เวลา
11:15 น.
ค่ะ
ข้อความในเฟซมันเป็นข้อความเชิญชวน
เชิญชวนมากๆ
มันขนาดนี้วันนี้ไม่มาไหว
เหรอ
แล้วเจอกันนะ
นะ
ไอ้ที่เหลือเราบังทิ้งหมดเลยนะ
เหมือนนัดหมายกันไว้ตอน 11:15 เนี่ยเดี๋ยวเจอกันนะ
เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน
คืนนี้เจอกันเลยมันขนาดนี้
มันขนาดนี้วันนี้ไม่มาไหวเหรอแล้วเจอกันนะ ที่บอกว่ามันขนาดนี้มันขนาดไหน ในเฟซได้แนบคลิปไว้ด้วยครับไปดูคลิปฮะ
กลัวจะไม่เร้าใจและจะไม่จริงไงก็เลยมีคลิปประกอบให้ เป็นไงเสียงเพลงใช้ได้ไหมดังกระหึ่มพอไหม
เอาละครับเอาละครับ คลิปนี้คลิปเก่าคลิปใหม่ ผมไม่รับผิดชอบ
แต่เพจเจ้าของร้านเขาโพสต์
สิ่งที่ผมยืนยันได้ก็คือ13พฤศจิการ้านกึ่งผับร้านนี้
เขาโพสต์แบบนี้
โพสต์ว่ามันขนาดนี้วันนี้ไม่มาไหวเหรอแล้วเจอกันนะคืนนี้เจอกัน
อืม อืม
พร้อมกับแนบคลิปเมื่อสักครู่
ค่ะ
เจ้าของเก่าของใหม่ผมไม่ทราบ
แต่ร้านเขาเป็นคนโพสต์เชิญชวน
ร้านเขาโพสต์เขาบอกมันขนาดเนี้ยคืนนี้เจอกัน
มัน
โอ้ สุดยอด
เป็นไงคุณดนัยดูแล้วอดใจไหวไหมอยากไปไหม
นี่ ศิระไม่ได้บอกเลย นักข่าวก็ยังไม่ได้บอกเลย
ว่า
ร้านไหนโซนไหน
เอ้าก็เดี๋ยวคุณดนัยไปส่องเดี๋ยวก็รู้
ปรากฏว่าเมื่อคืนตอนสัก4 ทุ่มสัก 3-4 ทุ่ม
ค่ะ
สน.ปทุมวัน ไปส่องตรงจุดด้วยนะ จุดแรกที่สน.ปทุมวัน มุ่งหน้าพุ่งตรงเลยก็คือ
พุ่งตรงเข้าไป ที่ไหนคะ
กรุ๊ป
อ้าวก็แน่นอนเขาสอนอในพื้นที่เขาก็ไม่รู้ได้ไง
เซ็นทรัลเวิลด์ กรุ๊ปเซ็นทรัลเวิลด์
เขารู้ทุกอนูแหละ
ดูคลิปดีๆนะปล่อยเสียงเลย
อืม
ฟังเสียงแล้วก็เพ่งภาพดีๆนะ
อ้าว เออ โอ้ยเขากินอะไรกันเนี่ยแก้วกระดาษด้วย
รู้สึกจะเล่นดนตรีสดใช่ไหม
ดนตรีสด
รู้สึกจะเล่นดนตรีสดนะฮะรู้สึกว่าจะเล่นดนตรีสดนะครับ
ค่ะมีดนตรีสดมีดนตรีสด นี่ตำรวจตรวจตามโต๊ะเลยนะไปส่องเลยกินอะไรกินน้ำชาหรือเปล่าหรือกิน
ตำรวจนี่ไปตรวจตาม มันเกิน3 ทุ่ม
ก็ดูไง
บนโต๊ะนะกินอะไร
โอเลี้ยงหรือเปล่า
น้ำชา
<laughs> น้ำชาหรือโอเลี้ยง
คุณนี่เฉยจังเขาเรียกน้ำชาเขาไม่เรียกโอเลี้ยง
<laughs> ก็แซวไง
โอเลี้ยงมันสีเข้ม
มองดิมองข้ามช็อตต่อไป
เอา
อ่ะ
เหล้าผสมโค้กใช่ไหมเรียกโอเลี้ยงโอเคเอา
อะไร <laughs> อืม
นี่คือบรรยากาศเมื่อคืนนี่คือบรรยากาศเมื่อคืน
4 ทุ่ม ประมาณ4 ทุ่มโดยประมาณใช่ค่ะ4
ประมาณ4 ทุ่ม
ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 นาทีนี่แหละ
เปิดแผ่นหรือเล่นสดฟังเสียงใช้สัญชาตญา
เอ๊ะเขาให้แค่3 ทุ่มป่ะ
ณคิดเอาเองกันแล้วกัน
เสียงมันคึกคักนะดนตรีก็กระหึ่มกระหึ่ม
เอาละครับ เอาละครับเอากันแค่นี้เราจะต่อสายไปที่ท่านผู้กำกับสน.ปทุมวันเลยดีกว่าแฟร์ๆนะ
ไหนๆก็ไหนๆก็ต้องถามท่านไง
ฟังพี่ๆตำรวจสักนิดหนึ่งให้พี่ๆตำรวจได้มีโอกาสอธิบายความสักนิดหนึ่งเราจะต่อสายไปที่พันตำรวจเอกพรรษา
ค่ะ อมราพิทักษ์
อมราพิทักษ์ผู้กำกับสน.ปทุมวัน
สอนอในพื้นที่นั่นแหละ
ว่ากันที่จริงนะสน.ปทุมวันก็เคยจับร้านกึ่งผับไปร้านหนึ่งก่อนหน้านี้
ไม่ไกล ในย่านนี้ด้วยใช่ไหม
กรุ๊ป
เนี่ย
ร้านทาปัส
ในเนี้ย
จำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้ก่อนหน้าช่วงโควิดเนี่ยแหละ
ตอนที่เขายังไม่ให้กินเหล้า ในร้าน ปรากฏว่าสน.ปทุมวันไปจับคาปัสฐานปล่อยให้มีคนกินเหล้าในร้าน
ค่ะ อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ขณะนั้นจับนักเที่ยวได้ถึง91คนอ่ะ
ถูกต้อง
โอ้
อ่ะไปดูกันเลยนะคะไปคุยกับท่านพันตำรวจเอกพันษาอมราพิทักษ์นะคะผู้กำกับสน.ปทุมวันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้กำกับฮะ
สวัสดีครับพี่ดนัยกับพี่อมรรัตน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับครับท่านผู้กำกับครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อคืนทำไมเราพุ่งตรงไปที่กรุ๊ปเลยเรารู้เหรอครับว่าที่กรุ๊ปมันมีปัญหา พุ่งที่นั่นเป็นจุดแรกเลย
เรียน
พุ่งเป้าไปเลย
ครับเรียนที่ดนัยนะครับจากภาพที่โพสต์ ผมได้รับภาพช่วงเย็นนะครับที่มีการส่งต่อกันที่ท่านสสศิระเนี่ยได้แจ้งข้อมูลนะครับแล้วก็มีการส่งต่อกันมาถึงผมช่วงเย็น
ครับ ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอตรวจสอบเนี่ยเห็นว่ามันเป็น มีการใช้คำว่าใกล้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับ
ซึ่งใกล้สำนักงานตำรวจแห่งชาติบริเวณนั้นในพื้นที่ผมมันมีอยู่ที่เดียว
ค่ะ
ที่เดียวก็คือ
ครับ
อืม
กรุ๊ป
ก็คือโซนกรุ๊ป
ครับ
ครับโซนกรุ๊ปเนี่ย เป็น ร้านอาหารทั้ง
กึ่งผับ
ในโซนนั้นเป็นร้านอาหารที่ไม่ใช่สถานบริการที่จัดให้มีการเล่นดนตรีนะครับก็เป็นสถานประกอบการนะครับเป็นร้านอาหารก็ผมเข้าไปตรวจสอบก็จะไป
ครับ ครับ
2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ยังเป็นช่วงเวลาที่สามารถขายสุราได้อยู่ก็เลยกะว่าจะไปสักประมาณหลัง
ครับ
3 ทุ่มไปแล้ว
ครับ
อ๋อ
ซึ่งภาพเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าที่ใกล้ตร.เนี่ยจะมีที่เดียวนะครับ
ที่เดียว
ค่ะ
ก็เลยไปตรวจสอบที่นี่นะครับ
นะฮะ โอ้
อืม
ครับครับ
ก็เรียนว่าก็ไปตรวจสอบทั้ง12ร้านนะครับมีร้านที่ปิด
18 ล้านเลยฮะ
12ใช่ไหมคะ
12
12ฮะ
ทั้งหมดมี12 ร้าน
ในกรุ๊ป เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยมีทั้งหมด12ร้านนะครับ
อ๋อครับ 12 ล้าน
ผมก็ไปตรวจสอบไปสุ่มตรวจสอบทั้ง12ร้านเพราะว่าพอทราบปุ๊บเนี่ยก็
ครับ
รู้สึกว่ามันนิ่งนอนใจไม่ได้แล้วถ้ามันเป็นข้อมูลตามนั้นจริงเนี่ยนะครับแล้วก็มีการยืนเต้นถ้าเกิดเป็นคลิปอย่างนั้นจริงผมได้ดำเนินการ2 ส่วนส่วนแรกเนี่ยที่มีการโพสต์คลิปเนี่ยผมได้ให้ฝ่ายป้องกันปราบปรามเนี่ยตรวจสอบให้รายงานให้ผมทราบใน3วันนี้ต้องเรียนว่าต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าข้อมูลใน
ครับ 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 ครับ
เครื่องมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เราเนี่ยเก็บไว้เมื่อไหร่และมีการโพสต์ลงเมื่อไหร่โพสต์ลงโดยใคร
ครับ ของเก่าของใหม่
อืม
ครับ
ของเก่าของใหม่อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมแต่ถ้าผิดต้องดำเนินการ
โอเค
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ครับ
ในส่วนของ ไปการไปตรวจเนี่ยก็เป็นมาตรการเชิงป้องกันปราบปรามว่า
ครับ
มันมีจริงหรือไม่ในช่วงนี้ทำไม ผู้ใหญ่ถึงเอามาหยิบยกขึ้นมาพูดในช่วงนี้
ครับ
ค่ะ
แต่ผมเรียนว่าผมไม่ทราบมาก่อนนะครับผมไม่ทราบมาก่อนลูกน้องฝ่ายทั้งฝ่ายสืบสวนนอกเครื่องแบบและป้องกันปราบปรามเนี่ยมีการออกตรวจทุกวัน
ครับ ครับ
สถานบริการนะครับซึ่งท่านผบ.ตร.ท่านผู้บัญชาการนครบาลเนี่ยมีการสั่งมามีการดำเนินการทุกวัน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสถานบริการสถานประกอบการร้านอาหารเนี่ยไม่ได้มีแค่บริเวณกรุ๊ปเซ็นทรัลเวิลด์ที่เดียวในพื้นที่มีหลายที่นะครับแล้วก็มีการตรวจให้คำแนะนำทุกวันครับ
ครับ ครับ โอเค โอเค โอเคโอเคเมื่อคืนเข้าไปตรวจหลัง3 ทุ่มตรวจมันทั้ง12ร้านในโซนกรุ๊ปนะครับไปเจออะไรบ้างครับ
ครับ ผมเรียนว่าไปเจอร้านที่มีการมีเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับลักษณะคล้ายเบียร์เนี่ยอยู่2ร้านหลัง 3 ทุ่มนะครับ
ครับ
อ๋อหลัง3 ทุ่ม
ซึ่งท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยท่านก็เคยแถลงข่าวนะครับว่า ตามประกาศกรุงเทพมหานครที่ออกมาเนี่ยห้ามขายหลัง3 ทุ่มเนี่ยหมายความว่าอย่างไร
ครับ ครับ
นั่นหมายความว่า3 ทุ่มไปแล้วเนี่ยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยท่านใช้คำพูดที่พูดง่ายๆว่า
ครับ
ถ้ามีอยู่บนโต๊ะเนี่ยท่านก็ต้องดื่มให้หมด
อืม
หรือไม่ท่านก็ต้องเททิ้ง
ค่ะ
อืม
นะครับหรือไม่ท่านก็ห่อกลับบ้าน
ห่อกลับบ้านอืม
นะครับอันนี้คำพูดที่แบบว่าเรา
อืม
ครับ
แปลศัพท์กฎหมายง่ายๆนะครับไปตรวจเจออยู่2ร้าน
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
มีตั้งอยู่บนโต๊ะนะครับก็เลยดำเนินการกับผู้จัดการที่ฝ่าฝืน
ครับ ครับ
อืม
พระราชกำหนดการสถานการณ์ฉุกเฉินก็
ครับ
ควบคุมตัวมาที่สน.แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายครับ2ร้านด้วยกันครับ
ครับครับเจอแค่นั้นใช่ไหมฮะเจอแค่นั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เจอแค่นั้นครับเจอแค่นั้นครับ
ใน12ร้านนั้นนะครับโดยสไตล์ของมันเป็นร้านกึ่งผับนะฮะจะมี เติร์ด
มีดนตรี
จะเติร์ดด้วยดีเจจะเติร์ดด้วยการเปิดแผ่นกันเองหรือจะเติร์ดด้วย เล่นดนตรีสดจริงๆสักกี่ร้านครับใน12ร้านนี้ฮะ
เล่นดนตรีสดเลยเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยนะครับมีอยู่1ร้านครับที่เล่นดนตรีสดนะครับมีอยู่1ร้านนะครับ
ครับ ครับ
อยู่ชั้น1นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการเปิดเพลง
อ๋อเปิดเพลง
อ๋อเปิด
ครับเปิดเพลง
อืม
เปิดแผ่นนะฮะ
ครับ
อืมมีดีเจเปิดเพลงอืม
ครับผมใช่ครับ
เปิดแผ่นจะมีดีเจมาทำหน้าที่เปิดแผ่นให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
อ๋อครับ
ซึ่งผมเรียนเพิ่มเติมนะครับว่า ผมได้ประสานกับเซ็นทรัลเวิลด์ที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยร้านที่
ครับ
ดำเนินการขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ได้มาตรฐาน HHA ของททท.ที่ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
ทุกร้านนะครับแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมด้านสุขอนามัยแล้วก็ร้านทุกร้านเนี่ยมีใบอนุญาตขายสุราจากเจ้าพนักงานสรรพสามิต
ครับ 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 โอเค โอเค
อ๋อขออนุญาต
นะครับ
โอเค
ถูกต้องว่างั้นเถอะอืม
ครับ
เรียนถามนิดนึงนะฮะร้านชั้นหนึ่งที่เล่นดนตรีสดนั่นนะครับตอนนั้นเข้าไปเจอก็สัก4
ครับ
ทุ่มกว่าแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ยังเล่นกันอยู่ใช่ไหมฮะ
4 ทุ่มประมาณ 4 ทุ่ม 5 นาทียังเล่นอยู่ครับ
เอายังเล่นอยู่
อืม
บนโต๊ะ
ใช่ครับ
บนโต๊ะมีแอลกอฮอล์ไหมครับร้านนั้น
บนโต๊ะตามที่เรียนไปตอนต้นครับมีเครื่องดื่มลักษณะคล้ายเบียร์ครับ
อ๋อครับครับ
อ๋อเจอเครื่องดื่ม
อยู่บนโต๊ะครับ
ร้านชั้นหนึ่งที่เล่นสดนะครับแล้วก็ไปเจอเครื่องดื่มคล้ายเบียร์อยู่บนโต๊ะด้วยนะฮะร้านนี้มีประวัติโดนจับไปแล้วทีหนึ่งเมื่อสักเกิด2-3 เดือนที่แล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับคนละร้านกัน
คนละร้านเหรอฮะ
ครับร้านที่ผมไปเจอเมื่อวานเนี่ยชื่อร้าน OT
โอ
อ๋อร้านโอที
นะครับ
ที
อืม
ร้าน OT นะครับส่วนร้านที่เคยจับไปเมื่อ
อ๋อ ก็คือทาปัส
ช่วงกลางเดือนตุลาเนี่ยชื่อร้านทาพา
ทาพาส
นะครับที่จับไป 90กว่าคนนะครับ
คนละร้านกัน
อ๋อฮะ
คนละร้านกันซึ่งวัน ที่ไปตรวจเนี่ยร้านทาพาสเนี่ยปิดนะครับเนื่องจากได้รับการเตือนจากผอ.เขตปทุมวันว่าดำเนินการไม่ถูกต้องตามมาตรการร้านเขาก็ปิดแล้วก็เห็นมี
อ๋อเมื่อคืนปิดเลยฮะทาปัสเมื่อคืนปิดนะฮะ
ครับ
ตอนลงไปตรวจนี่ทาพาสปิด
แล้วก็ครับเขาปิดนะครับแล้วเขาก็มีประกาศนะที่ผมให้ลูกน้องตรวจในเพจเนี่ยก็มีประกาศในเพจ
ประกาศปิด
ที่เป็นกราฟิกเนี่ยว่าเขาปิดแล้วก็เขาอยู่ในระหว่างการปรับปรุงเพราะว่าได้รับการเตือนจากเจ้าหน้าที่ว่าต้องปรับปรุงให้มีมาตรการตามมาตรการสาธารณสุขนะครับ
ครับ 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 ครับครับให้การเล่นดนตรีสดนี่
ครับ
ตามมาตรการที่เขาคลายล็อกให้แล้วนั้นนะครับเขาให้เล่นดนตรีสดในร้านอาหารได้ถึงกี่ทุ่มฮะ
เล่นดนตรีสดในร้านอาหารก็ร้านอาหารก็สามารถเปิดได้นะอนุโลมเพราะช่วงนี้ไม่มีเคอร์ฟิวแต่ว่าที่กำหนดมาชัดเจนตามประกาศกทมก็คือ ท่านผู้ว่าแจ้งชัดเจนว่าห้ามขายสุราเกินกว่า 3 ทุ่ม
แต่เรื่องดนตรีไม่ได้ห้าม
นะครับ
ก็เปิดตามร้านได้เลยใช่ไหมปิด
ไม่ได้ห้าม
ดนตรีไม่ได้ห้าม
ตอนไหน
เรื่องถึงกี่โมงประมาณนั้น
ครับแต่ว่าที่กรุ๊ปเนี่ยก็ขอความร่วมมือว่าไม่เกิน 4 ทุ่ม 45 ขอให้
อ๋อ
4 ทุ่ม 45
เสร็จสิ้น
22:45ที่กรุ๊ปโซนกรุ๊ปนะอืม
ครับเพื่อที่ ไม่เกินนะเพื่อที่ 5 ทุ่มแล้วเนี่ยจะได้เคลียร์คนออกจากร้านได้นะครับ
อืมครับครับร้านที่เจอเครื่องดื่มคล้ายคล้ายเบียร์บนโต๊ะอีกร้านหนึ่งอยู่ชั้นสองใช่ไหมฮะ
ครับ ชั้นหนึ่งทั้งหมด
อ๋อชั้นหนึ่งทั้งหมด
อีกร้านหนึ่งชื่อร้านฮอป
ชื่ออะไรนะฮะ
ครับ
ร้านฮอก
ชื่อร้านฮอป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 
ฮอปฮอปอืม
HOB ฮะ
อ๋อ
อ๋อ ร้านฮอปอ๋อโอเค
HOB ฮอปฮอบบี้ฮอปใช่ไหมคะอืม
ฮอปนะฮะ
ครับ
เอ๊ะสงสัยนิดนึงนะฮะเขาร้าน ร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ ที่มันเป็น สไตล์ที่แหวกแนวสักนิดนึงเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มันตื้ดๆเนี่ยนะฮะเปิดแผ่นกันสนั่นหวั่นไหว
ครับ
เมื่อคืนเรียบร้อยดีเหรอฮะ
เมื่อคืนผมขึ้นไปเนี่ยไม่มีลูกค้าเลย
ไม่มีเลยเหรอฮะ
สี่ทุ่มไงอืม
ตอน 4 ทุ่มที่ผมตรวจเนี่ยไม่มีลูกค้าเลยผมเรียนอย่างนี้ฮะผมเรียนที่ดนัยว่า
ฮะ
เมื่อคืนเนี่ยเราได้รับข่าวเนี่ยผมก็ให้ลูกน้องนอกเครื่องแบบนะฮะ
ฮะ
ไปนั่งทุกร้าน
ฮะ
ในโซนกรุ๊ปทั้งหนึ่งทั้งสองนะฮะ
ครับ
แล้วผมก็ให้ลูกน้องเนี่ย สั่งเบียร์เวลา
ฮะ
3 ทุ่ม 5 นาทีเป็นลูกน้องนอกเครื่องแบบนะฮะผมยาว
ฮะ ฮะ
ปรากฏว่าทุกร้านนะฮะผมเรียนว่าทุกร้านไม่ขายเบียร์ให้
ฮะ อ๋อไม่ขาย
อ๋อไม่
ไม่
โอเค
ขายให้สามทุ่ม
ขายเบียร์ให้
5 นาที
โอเค
ร้าน
ไปสั่งเบียร์ไม่ขายอืม
ครับแล้วก็ผมก็ไปตรวจผมก็ยืนก็นั่งลูกน้องก็นั่งสั่งอาหารอะไรทานปกตินะครับ
อืม ฮะ
อืม
แล้วก็พอ 4 ทุ่มเนี่ยผมไปตรวจนะครับก็ร้านที่ควบคุมตัวมาเนี่ยก็เป็นร้านที่มี แอลกอฮอล์อยู่
ครับ
หลัง 3 ทุ่ม
ครับ
นะครับก็สั่งมาก่อนหน้านั้นแล้วก็
อืมอืม
อ๋อ
มาดำเนินคดีครับ
อืม ร้านที่เข้าไปตรวจแล้วเจอเล่นดนตรีเสียงดังมากเลยนะฮะคนเยอะไหมฮะร้านนั้น
ไม่เยอะครับ
คนไม่เยอะ
คนนั่งอยู่หน้าร้านไม่เกิน 75% ที่สังเกตด้วยสายตานะครับ
ฮะ
ไม่เกิน 75% ของสเปซที่ว่างข้างในร้านเนี่ยไม่ถึง
อืม
50% นะครับ
โอ้ฮะคนน้อยคนน้อยอืม
แล้วก็มีการนั่งกันหมด นะครับแล้วก็
อืม
คือนั่งรับประทานอาหารกันมีการเล่นดนตรีนะครับ
ครับครับ
ที่จากการสังเกตด้วยการตรวจของผมนะฮะครับ
ผู้กำกับมีคนฝากถาม ดูเรียบร้อยดีมากๆเลยจับได้นิดเดียวเป็นเพราะเจ้าของร้านเขารู้ตัวก่อนหรือเปล่าเนี่ย
เออหรือมีใครบอกก่อนไหมบางคนก็สงสัย <laughs> อยาก
ด้วยความเคารพมีคนขี้สงสัย
ผมเรียน
ตรวจ
รู้ตัวก่อนหรือเปล่า
พี่ ดนัยกับพี่อมรรัตน์นะครับ
เออ
ผมเป็นผู้ประกอบการเนี่ยผมเห็นคลิปท่านสสมาโพสต์อย่างเงี้ยแล้วก็ส่งต่อกันในโซเชียลซึ่งไวมากนะครับ
ฮะ
ค่ะ
เป็นผมเป็นผู้ประกอบการเนี่ยผมก็ระมัดระวังตัวนะครับ
อ๋อ
ใน
อ๋อ
รู้ทางว่า
ส่วนหนึ่ง
รู้ทางว่ายังไงตำรวจก็ต้องลุย
รู้ทางว่ายังไงโดนแน่ๆคืนนี้ใช่ไหมคะ
รู้ทางว่าอย่างไรตำรวจก็ต้องลุยดังนั้นเก็บเนื้อเก็บตัวไว้ก่อนว่างั้นเถอะ
อันนี้
เออ
ครับอันนี้ผมเรียนด้วยความสัตย์จริงว่าผมไม่ได้รับเงินจากสถานประกอบการพวกนี้เลยแม้แต่
โอเค
ค่ะ
บาทเดียว
โอเค
นะครับแล้วก็พอรับคลิปมาคลิปเนี่ยผมก็ไปตรวจครับซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยผมไม่เคยทราบมาก่อนนะครับไม่เคยมีคนแจ้งมาที่ผมซึ่งเป็น
โอเค อืม อืม อืม
ผู้กำกับที่ดูแลพื้นที่นี้เลยนะครับแล้วก็ไปโผล่ที่ท่าน
อืม อืมครับ
ผู้ใหญ่เลยแล้วก็โพสต์เลยนะครับโพสต์เลยก็ผมก็ไปตรวจเลยแต่ผมอยู่พื้นที่แท้ๆไม่มีใครแจ้งเลยนะครับก็
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าแจ้งแล้วผมไม่ดำเนินการสิครับก็ต้องจัดการถูกไหมครับ
โอเค
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
ท่านผู้กำกับเราจะมีไปดูในโซเชียลไหมอย่างวันที่13ล้านย่านดังในย่านนั้นนะก็มีแบบผู้เชิญชวนเหมือนกับเชิญชวนให้คนมาเที่ยวอะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายมีภาพมีคลิปอะไรต่างๆเราต้องไปตรวจดูย้อนหลังไหมว่าช่วงก่อนหน้ามีลักษณะแบบคล้ายๆคุณศิระอาจจะไม่ใช่คลิปเดียวคุณศิระหรือเปล่าที่มีคนเยอะๆแน่นๆแล้วมีเปิดเพลงดังๆคนไปเยอะๆอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับเรียนอย่างนี้ครับพี่อมรรัตน์ผมได้ให้งานป้องกันปราบปรามเนี่ยเรียกมาตรวจทุกร้านนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ว่าคลิปเนี้ยมาจากไหน
ค่ะ
นะครับโพสต์ลงไปเนี่ยเมื่อใด
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์เนี้ยเหตุการณ์เมื่อใด
ค่ะ
นะครับถ้าพบว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีการฝ่าฝืนพระราชกำหนดสถานการณ์บริหารและการสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยชัดเจน
ครับ
ก็ดำเนินการไม่ได้ซับซ้อนอะไร
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าเมื่อใดเนี่ยก็ต้องติดตามมาให้ได้ว่ามันเป็นเหตุการณ์เมื่อใดแล้วก็มีมาตรการแจ้งเตือนไปว่าการโพสต์คุณต้องโพสต์
ครับ อืม
ลักษณะที่มันไม่ฝ่าฝืนกฎหมาย
โอเค
นะครับในช่วง
อืม
โอเค
เหตุการณ์นี้นะครับ
อ๋อต้องไปตรวจสอบก่อนว่างั้นเถอะอืม
โอเคโอเค
ใช่ครับ
ค่ะ
ท่านผบ.ตร. ท่านสั่งการเป็นพิเศษตรงมาที่ผู้กำกับอะไรอย่างไรบ้างไหมครับอยู่ใกล้ผบ.มากเลยนะฮะผู้กำกับ
เหมือนปลายจมูกอืม
ท่านผบ.ท่านสั่งเรื่องการสถานบริการพวกนี้มาตลอดอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ท่านผบ.จะต้องมาเดินตรวจร้าน
ค่ะ
อืมอืม
เล็กๆในพื้นที่อย่างนี้นะครับท่านสั่งมาโดยตลอดแล้วก็กำชับการ
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
ปฏิบัติมาโดยตลอด
ครับ
รวมถึงผู้บังคับบัญชาทุกระดับนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของพวกผมคงไม่ต้องไปถึงท่านแล้วการตรวจสถานบริการเรื่องแค่นี้นะครับ
โอเค
ค่ะ
ผมไปตรวจนะครับครับ
ได้ครับต้องกราบขอบพระคุณมากครับผู้กำกับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ดนัยพี่อมรรัตน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ
ผู้กำกับนะคะสน.ปทุมวันก็อยู่ในพื้นที่นั่นแหละค่ะพันตำรวจเอกพรรษาอมราพิทักษ์ค่ะ
อืม คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อคืน ดูคล้ายกับโซนกรุ๊ปเนี่ยจะเรียบร้อยมาก
ใช่ปิดก็หลายนะ 4 ทุ่มนี่ปิดละ
เรียบร้อยจนกระทั่ งคนสงสัยว่าเมื่อคืนหลัง3 ทุ่มที่ตำรวจ ไปตรวจไปจับนั้น เจ้าของร้านเขารู้ก่อนหรือเปล่า
รู้ก่อนปะ รู้ก่อนกันหรือเปล่าโซนนั้นอะ
รู้ก่อนหรือเปล่าจึงค่อนข้างจะสำรวมมากเหลือเกิน
ปิดด้วย
แต่เมื่อสักครู่ผู้กำกับบอกว่าอย่าไปคิดเยอะ ก็คลิปที่ศิระเอาออกมาแฉทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นร้านในโซนกรุ๊ป
ค่ะ
ดังนั้นทุกร้านกึ่งผับในโซนกรุ๊ป ก็สามารถคัดได้ว่าเดี๋ยวคืนนี้ตำรวจเข้าแน่
ใช่มาแฉซะขนาดนั้นไงแชร์กันว่อนขนาดนั้นทุกคนเขาทำธุรกิจทางนี้เขารู้ทางอยู่แล้วแหละ
ดังนั้นจะไปคิดเยอะว่ารู้จักตำรวจก็รู้จักศิระนั่นแหละ
เดี๋ยวเอาไว้รอบต่อไปแล้วกันเผลอๆเงียบๆก่อนแล้วกันถ้ามีหลักฐานถ่ายคลิปถ่ายวันถ่ายอะไรชัดเจนแล้วกันจะได้ส่งให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบอีกที แต่ตอนนี้เรียบร้อยค่ะตำรวจเขาลงไปดูนะกวาดหมดแล้วนะ12 ร้านมันผิดแค่2 ร้านที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลัง3 ทุ่มนี่ส่งสายไปสืบนะเขายังไม่ขายให้เลยอ่ะ
ล่อซื้อ
ล่อซื้อ3 ทุ่ม 5 นาทียังไม่ขายอ่ะตั้ง5 ร้านนี่ไม่ขายเลยพร้อมใจกันอ่ะ
สังเกตอย่างหนึ่งไหมครับผู้กำกับสน.ปทุมวัน เด็กมากเลยนะเนี่ย
ค่ะ
เด็กไหมเด็กไหมเด็กจริงๆ
ค่ะ